สวัสดีครับเช้า วันที่ สิบสองนะครับก็จะทำอาหารเช้า ท่ามกลางสายฝนนะครับ เราเตรียมแก๊สไว้แล้ว ก็จุดไฟนะครับก็จุดยากหน่อย จะรอให้น้ำเดือดนิดนึงนะครับแล้วก็จะใส่ข้าว ข้าวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็จะอุ่นแกง แกงเขียวหวาน ชึบเราเตรียมมาแล้วแบบซองอุ่นนิดเดียวกินได้เลย ใส่ข้าวลงไปก่อน จุ๊ว แล้วรอสักห้านาทีครับ โอเคนะครับ ข้างนอกฝนตกครับ ไปไหนไม่ได้ สภาพในเต็นท์ก็ค่อนข้างรกนิดนึง ภูสอยดาววันแรก